นะคะ ตั้งแต่การตักบาตรในช่วงเช้านะคะ เราให้ทาน เรารักษาศีลนะคะ เราก็อาราธนาศีลห้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะภาวนา ภาวนาเพื่ออุทิศกุศลกับตัวเราเอง
ตรงนี้ก็แล้วกัน
มื้อนี้ขอ อนุโมทนาบุญนำเด้อ
สาธุ
บางคนว่าบ่เห็นอาจารย์มื้อนี้มาเป็นโตเป็นตนย่างได้อยู่
สาธุ
อันว่าจะแวะมา
สาธุ สาธุสาธุ
เห็นญาติโยมก็ดีใจ เอาได้มาสร้างสมบุญ มาสร้างสมบุญเพียงเล็กแต่น้อยเนาะ สร้างความอุดมสมบูรณ์ มื้อนี้เพิ่นยกสวนกล้วยหอมมาพร้อม ยังเหลือบ่น้อ เพิ่นยกสวนมาพร้อม ยังเหลือไปทางนั้น ทางห้วยเดือบ่น้อ หนองบัวลำภูบ่น้อ สิ
ถ้าเป็นไปได้ ยกต้นมาถวายด้วยเหรอเจ้าค่ะ จะปลูกตรงไหนเอ่ย
ก็สิถวายทั้งต้นเลยบ่ มาสิเป็นบุญ
ไว้โอกาสหน้าเจ้าค่ะ ไว้โอกาสหน้า
เพราะว่าสร้างคอมเฮานี่ขึ้นชื่อเรียกกล้วยหอมเนาะ อาหารการอยู่การฉันก็อุดมสมบูรณ์ เจ้าอาวาสเพิ่นมีรูปเดียวด้วย เพิ่นก็อีสานก็แซ่บ หมู่พวกมาฉันข้าวนำ มาจากหลายที่หลายทาง หมู่พวกนำกัน อันผู้ใดบ่เคยมาก็ลองเบิ่งวัดเฮาเด้อ เป็น 60 60 เท่าใด จักไร่ก่อน วัดเฮา วัด 60 ส่วน วัดเฮานี่ 60 ไร่เด้อ ปีน้ำท่วมกำแพงบ่ปีนั้น ปีน้ำท่วมปีนี้ ปีนี้ฮอด ปีนี้ขึ้นฮอดบันได กำแพงบ่เห็นเลย ปีนี้น้ำบ่ค่อยท่วมเนาะ ผมมีอยู่ครับแม่ ผมมีแม่ให้สอนมาพร้อม คันพร้อมแล้วก็นั่งเตรียมตัวรับพรเด้อ หรือว่าหรือยอดค่อยประกาศทีหลังเนาะ เป็นอย่างมีรถทัวร์เที่ยวสุดท้ายมา มา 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 มาบ่ได้ฟ้าวเด้ โอ้รถทัวร์เที่ยวสุดท้ายบ่ได้ฟ้าวหรอกเร็วๆแน่ มา มาบ่ได้ฟ้าว ฟ้าวรออยู่ ระวังยางสะดุดได้ล่ะ บ่ได้ฟ้าวเร็วๆแน่ การตำบักหุ่งนั่นเอาบักพริกใส่ตามอายุเจ้าอาวาสเด้ออย่าไปตำหน่อย เอาบักพริกตามเจ้าอาวาสอายุเจ้าอาวาสใส่ พร้อมๆ เนาะ คันย่างอยู่บ่ทันได้พร้อมเด้ คันยืนอยู่บ่ทันได้พร้อม ให้นั่งลงซะก่อน พระคุณเจ้าจึงสิให้พร โยมยังคุยกันอยู่ ยังยืนอยู่ ก็สิทันได้ให้ เห็นว่าตากแดดอยู่ซั่นเนาะ โดนจึงมาเจอกัน โยมก็สิคุยกัน พระก็สิคอยฟังเนาะ โยมคุยกันแล้วไปเนาะ นะครับ ขอบคุณเด้อที่คุยกันแล้ว บัดนี้ ที่เฮามามื้อนี้ มาทอดผ้าป่า ผ้าป่านี่ทอดได้ตลอด บ่คือกฐิน เพราะว่าวัดเฮานี่พระคุณเจ้าอยู่ เพิ่นอยู่บ่ครบองค์กฐินนะ ก็มีทอดผ้าป่า ด้วยชาวพุทธเฮานี่เป็นชาวพุทธที่พระเจ้าสอนให้แบ่งปัน สังเกตบ่ คนขี้ตระหนี่ เฮ็ดหยังที่สิออกมาได้ ตัดสินใจยากแท้นี่ เฮาบ่เคยให้ เพิ่นเน้นในการให้ คือจิตใจเฮานี่เที่ยสิให้ได้ คิดแล้วคิดอีกเด้ อันนี้เฮามาด้วยศรัทธาเฮานี่ ศรัทธาคือความเชื่อในการที่เฮาทำบุญไป เฮาก็ได้รับสิ่งที่เฮาเฮ็ดไป ที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นคนอยู่นี่ ที่เฮามาเจอกันนี่ก็น้อยบุญเก่าของเฮา เป็นหยังเกิดมาแล้วคือบ่คือกัน บางคนคือรวยแท้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ บางคนคือทุกข์แท้ เฮาบ่เฮ็ดในอดีต เฮาก็เฮ็ดเอา อยากได้เฮาเฮ็ดเอา บัดนี้เฮามาวัดนี่ วัดจิตวัดใจเฮาเด้ มาเบิ่งเจ้าของ บ่ให้เบิ่งผู้อื่น การปฏิบัติธรรมนี่คือเบิ่งเจ้าของ เบิ่งจิตใจ เบิ่งอารมณ์เจ้าของ บ่ให้เบิ่งผู้อื่น แต่เฮาบางคนมาแล้วมาคอยจับผู้นั้นเป็นจั่งซี้ ผู้นี้เป็นจั่งซี้ โอ้ย พระองค์นั้นคือเอาอาหารหลายแท้นอ บัดเด้ สังเกตเบิ่ง คือเอาข้าวต้มหลายแท้ มันคิดไปเด้ มันคือใจ ใจไปว่า ผู้นั้นเป็นจั่งซั้น ผู้นั้นเป็นจั่งซี้ ผู้นั้นคือคุยกันแท้นอ ว่าซั่น อย่าไปว่าให้เพิ่น เพิ่นคุยแล้วเพิ่นมีความสุขเนาะ มาแล้วคุยกัน คุยไปโลด เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เซาดอกนะ อันนี้คือให้เบิ่งเจ้าของว่าเป็นจั่งใด จั่งใด จิตใจเฮาส่ำนี้ คันเฮาไปจับแต่โทษผู้อื่นหลาย เฮาก็มีแต่ความทุกข์ บ่แม่นเฮามาปฏิบัติธรรมเด้ บ่แม่นว่าวัดจิตวัดใจเฮา เฮาเบิ่งเจ้าของเฮานี่ล่ะ เบิ่งเจ้าของเบิ่งคักๆ นี่ นี่คือการเฮามาปฏิบัติธรรม มื้อนี้เฮามาได้ทอดผ้าป่า เฮาเฮ็ดได้หยังแน่นอมื้อนี้เนาะ เฮาได้ใส่บาตรเนาะ เฮาให้ทานได้แบ่งปัน บัดนี้เฮาได้รักษาศีลพร้อม ศีลเป็นหยัง บัดนี้เฮาเป็นคนปกติเด้ คนที่บ่มีศีลคือคนผิดปกตินะ ตามที่สมาทานไปห้าข้อนะ ถ้าเฮามีได้แล้วสิเป็นจั่งใด โอ้ย เฮาก็สิเป็นคนที่มีโภคสมบัติเด้ มีโภคสมบัติแต่เฮาบ่ได้ไปกินเหล้าเด้ มันบ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งผู้ใด ทรัพย์สมบัติก็เกิดขึ้นกับเฮา เราก็มีความสุข เพราะว่าเฮาบ่เบียดเบียนผู้ใด เมื่อภพหน้าเฮาไปแล้ว สู่สุคติจากร่างกายเฮาที่เฮา ร่างกายเฮาแตกสลาย เฮาก็ไปภพภูมิที่ดี มื้อนี้จึงขออนุโมทนากับแม่ออกแม่ออกพร้อมทุกคนที่ได้มาสั่งสมบารมีกับเฮา มันคือมันล่วงไปล่วงไป บ่ล่วงไปแต่เพราะวันเวลานี่ อายุเฮาก็ล่วงไปพร้อม สังเกตบ่ เส้นผมเฮาแต่เก่ามันดำเนาะ นี่มันขาวแล้วเส้นนี้ เปลี่ยนแปลงไปเด้ อาตมาสังเกตอาตมาดอก โอ้ แต่เก่าผมก็ดำอย่างนี้ หัวก็ล้านพร้อมนั่น บ่คือเก่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลา ตัวตนเฮาก็เปลี่ยนแปลงไปพร้อม อนุโมทนาเนาะ มื้อนี้เว้าไปหลาย โรคเบาหวานเพิ่นสิขึ้น เพิ่นสิว่าให้ เอาตั้งใจรับพรมาเด้ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อายุโน พะละโน ทีโน
วัณณะโน ปะฏิภาณโน สุขัสสะ นา จะ เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉะติ อายุง ทัตวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณโน ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยัตถะ ยะโต อะปัสสะติติ
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัม Dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Sesaṃ maṅgalā yācāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาหารอันเป็นมงคลนี้ เพื่อนำไปบริโภคด้วยเทอญ
Yathāsukhaṃ paribhuñjatha จงนำไปบริโภคได้ตามสมควรเทอญ คันเหลือจั่งห่อเด้อ
กราบพระพร้อมกันค่ะ Arahaṃ sammāsambuddho. เดี๋ยวค่ะ สักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะพรมน้ำมนต์ค่ะ
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sumuhuttaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
สาธุ
Padakkhiṇe.
เอามือ ยืมบวชบ้านคุณพ่อเด้อมือเด้อ มือนี่พาพระพระเรียกมาบวชมือ
มีบวชเหรอ
เพราะว่า ถ้าสระมาบวชจะองค์แล้ว ท่านได้บวชไป ว่าเดี๋ยวมือสิมาปฐมมาเลย
สาธุ
เพราะว่าอาตมาเป็นเจ้าคณะตำบลสังฆอง แต่ว่า วันนี้บวชที่ทางโมเมนต์มันต้องไปขอเพิ่น ว่าอุปัชฌาย์มันจะอยู่ในเขตเจ้าของ วันนี้อาตมาบ่มีวัด เลยว่าสิมาขอสร้างวัดถ้ำเพื่อสังฆองมัน อาตมาถึงมีเทพบุตรเทวดา ท่านบุญถวายวัดก็น้อยลงไร อันนี้ว่าฟังเด้อ
พระอาจารย์ตรงนี้ยังไม่ถึงเจ้าค่ะ สาธุ
มื้ออื่นผู้ใดสิมาเบิ่ง มาบวชพระนำก็มามื้ออื่น ฉันแล้วก็สิมาบวชแล้วมื้ออื่น
กราบรัตนตรัยค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กราบ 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 พระคุณเจ้าขอมีการ